พสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรี รวมใจรับมอบธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อจากจังหวัดชัยภูมิ เวลา สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี รับมอบธงตราสัญลักษณ์ จากนายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ หลังจากเสร็จสิ้นการรับมอบธงตราสัญลักษณ์แล้ว นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนจะกล่าวคำอาศิรวาทถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา จากนั้นนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรี ได้เชิญธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คันธง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน จากที่ว่าการอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี เพื่อไปยังวัดลำสนธิ โดยได้ส่งมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ให้แก่ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี โดยนำวิ่งไปตามถนนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า ระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นได้นำธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ จัดขบวนรถเชิญธง โดยทีมขบวนจักรยานปั่น นำไปยังวัดอัมพวันวนาราม อำเภอชัยบาดาล ระยะทาง ห้าสิบหก กิโลเมตร จากนั้นขบวนจักรยานได้ปั่นต่อไปยังพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ระยะทางรวม สี่สิบเก้า กิโลเมตร โดยจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในช่วงกลางคืน คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้ร่วมกับจังหวัดลพบุรี ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูป และมีพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี วัดกวิสรารามราชวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการมอบถุงบุญ และชุดนักเรียนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วย